สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์ม3บาท5บาทในช่วงของ Blues Today ครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งครับว่าค่ำคืนนี้ฮะเชลซีมีโปรแกรมที่จะต้องลงสนาม ในการบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับเวลาตี 3:15 ยังไงก็อย่าลืมตื่นขึ้นมาลุ้นขึ้นมาเชียร์ทีมรักของตัวเองกันด้วยนะครับซึ่งก่อนที่เราจะไปติดตามข่าวในวันนี้ครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนนะฮะขอบคุณทางเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาเรดเลมอนโซดาแล้วก็ล่าสุดบ๊วยเลมอนโซดาครับมีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับแล้วก็ใครที่กำลังมองหารถยนต์นะฮะแนะนำเลย Suzuki จัดหนักจัดเต็มมอบโบนัสใหญ่ให้ถึง3ต่อกับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปีครับ Suzuki Triple Bonus Deal ครับออกรถยนต์ Suzuki วันนี้ก็พิเศษให้คุณ3ต่อตั้งแต่วันนี้จนถึง31ธันวาคมนี้นะครับ แล้วก็ฝากด้วยสำหรับใครอยากจะเปิดประสบการณ์ในการไปดูฟุตบอล Premier League ครับเราพาไปดู2เกมบิ๊กแมตช์ครับเชลซีแมนยูและแมนยูลิเวอร์พูลครับสามารถสอบถามได้นะครับรายละเอียดก็ 0651585165 นะครับ ไปว่ากันถึงบทสัมภาษณ์กันก่อนครับโปเชติโน่พูดถึงกระแสวิจารณ์ของตัวเองในโลกโซเชียลนะครับเขาบอกว่าผมนี่แหละคือคนแรกที่ได้สัมผัสถึงเสียงวิจารณ์พวกนี้เชื่อผมสิ ผมได้รับคำวิจารณ์มากมายเต็มไปหมดครับทั้งในโซเชียลมีเดียสื่อต่างๆอีเมลของผมหรือแม้กระทั่งแชทมาหรือแม้กระทั่งโทรมาสุดๆไปเลยครับ พวกเราคือคนแรกๆที่สัมผัสเรื่องแบบนี้แต่ในขณะเดียวกันคุณไม่ควรไปสนใจมันเช่นกันทุกวันนี้มันง่ายมากที่ใครจะเห็นคุณได้แต่หลังจากนั้นเนี่ยคุณต้องเลือก จะสนใจมันหรือเปล่าถ้าอยากให้ความสนใจมันมันก็จะง่ายมากที่จะเลือกรับสิ่งดีหรือไม่ดีเพราะเรามีทั้งคู่ฉะนั้นวิธีที่ดีสุดคือไม่ต้องไปสนใจครับทุกวันนี้เรา ต้องไม่ได้มีแค่เรื่องกีฬานะครับเรายังมีเรื่องอย่างอื่นให้ต้องทำเราพิจารณาให้ดีในการรับมือกับเรื่องแบบนี้นะครับ ขณะที่ BBC ครับก็ออกมาเปิดเผยบอกว่าเชลซีเก็บชัยชนะได้3จาก4เกมเยือนหลังสุด ในลีกนะครับซึ่งมากกว่าที่พวกเขาทำได้16นัดก่อนหน้านี้16นัดก่อนหน้านี้นี่เสมอ5แล้วก็แพ้9นะครับ ขณะเดียวกันนะฮะมีรายงานว่าโนนี่ มาดูเอเก้และเลสลี่อูโกชุกวูครับทั้งคู่ต่างได้รับอาการบาดเจ็บนะครับตอนนี้อยู่ในกระบวนการการฟื้นฟูร่างกาย นอกจากนี้นิซ่าคินเซล่าออกมาเปิดเผยครับบอกว่าโปเชติโน่เนี่ยเผยว่าเกมแมนยูเนี่ยจะมีดาวรุ่งจากคอปแฮมมีส่วนร่วมในเกมนี้เยอะมาก โดยคาดว่าเจ้าหนูลีโอคาสเตอร์ดีนครับจะเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีชื่อในเกมเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ขณะเดียวกันโปเชติโน่ก็ให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรพูดถึงความพร้อมของเอ็นคุนคูแล้วก็ลาเวียครับเขาบอกว่าไม่นะครับผมหวังว่าเขาจะกลับมาเร็วๆนี้แต่กับเกมพรุ่งนี้เขายังไม่มีส่วนร่วมมันเหมือนกับที่ผมบอกพวกคุณว่านะฮะบางครั้งเราก็ตื่นเต้นที่จะได้เห็นเขาลงสนามและเขาเองก็อยากกลับมาโดยเร็วที่สุดแต่เราก็ต้องระวังครับเขาจะพร้อมเมื่อถึงเวลานั้นจริงๆโรเมโอ ลาเวียก็เหมือนกันครับคริสโตเฟอร์ที่จะยังไม่มีส่วนร่วมในเกมวันพรุ่งนี้ในขณะที่เลสลี่รู้สึกบางอย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและโนนี่ได้รับบาดเจ็บหลังจากเกมกับไบรตัน ทั้งคู่บาดเจ็บเล็กน้อยและเราหวังว่าพวกเขาจะพร้อมกันในเร็วๆนี้ ขณะเดียวกันครับโปเชติโนออกโรงเตือนสโมสรว่าต้องระมัดระวังให้ดีในการจัดการการฟื้นตัวของเอ็นคุนคูที่ตอนนี้นักเตะใกล้จะหายจากการเจ็บเข่าและกำลังเรียกฟิตเพื่อให้พร้อมลงสนาม ขณะที่มาอัปเดตกันหน่อยฮะเรื่องนักเตะอาการบาดเจ็บนะฮะก่อนเกมแมนยูก็โรเมโอ ลาเวียกับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนของการฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกาย เทรเวอร์ชโลบาครับก็เข้ารับการฟื้นฟูต่อไปเบนชิเวลครับรวมไปถึงคานิชูเมกาแล้วก็เวสลีย์โฟฟาน่ามาโลกุสโตกำลังเข้ารับการฟื้นฟูสภาพร่างกายส่วนมาดูเอเก้และเลสลี่โอโกชุกวูเนี่ยอยู่ในระหว่างโปรแกรมนะครับก็คือเพิ่งจะได้รับบาดเจ็บนะฮะ ขณะเดียวกันโปเชติโน่ครับออกมาให้สัมภาษณ์พูดถึงการมาเยือนแมนยูครับเขาบอกว่าการเล่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเสมอ พวกเขาคือทีมที่น่าทึ่งการเล่นที่นี่ถือเป็นโอกาสที่ดีครับผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะไปที่นั่นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องพร้อมที่จะแข่งขันกับทีมที่แข็งแกร่งเราต้องนำความมั่นใจความพยายามพาทีมมาอยู่อันดับที่สูงขึ้นพวกเขามีนักเตะที่มีคุณภาพมากมายครับมีความเร็วในการ เคลื่อนที่ไปข้างหน้า เราต้องระวังในวิธีการสร้างเกมของเรา เราต้องฉลาดครับเมื่อพวกเขาแย่งบอลคืนได้พวกเขามีแรดฟอร์ดกานาโชที่ผ่านบอลได้อย่างรวดเร็ว การไม่มีกาลาเกอร์และอูโกชุกวูครับไม่ได้ทำให้ศักยภาพของมิดฟิลด์ของเราเปลี่ยนแปลงมากนักหากคุณดูทีมที่พร้อมเล่นคุณจะเห็นว่าตัวเลือกของผมมีไม่มากแต่ผมดีใจกับสถานการณ์นี้ผมมั่นใจว่าจะทำเกมนี้ได้ดี ขณะเดียวกันเดลี่เมลครับเปิดเผยบทสัมภาษณ์ของมาติชครับเปรียบเทียบระหว่างเชลซีและแมนยูครับเขาบอกที่เชลซีนักเตะทุกคนทำหน้าที่อย่างมืออาชีพพวกเขาตรงต่อเวลาและไม่เคยสายในการฝึกซ้อมแต่ที่แมนยูไนเต็ดมันเกิดขึ้นแทบทุกวัน ขณะที่เดียวกันฮะมีบทสัมภาษณ์ของเนดุมโอนูโอฮาครับอดีตนักเตะแมนซิตี้ นะฮะที่กล่าวชื่นชมครับบอกว่าผมคิดว่าเชลซีมาถูกทางแล้วนะครับผมเทหมดหน้าตักเลยจากวิธีที่พวกเขาเล่นกับทีมเหล่านี้มันเริ่มมีเขาว่าพวกเขาจะผ่านไปเล่นในฟุตบอลยุโรปถึงแม้ว่าพวกเขาจะยังไม่ไปถึงจุดนั้นก็ตามมันเห็นได้ยากนะครับที่ผม จะเห็นพวกเขาเล่นได้เป็นรองคู่แข่งได้อย่างชัดเจน การพ่ายแพ้ที่เซนต์เจมส์พาร์คจะเกิดขึ้นหลายๆทีมแน่นอนผมจะไม่ดูถูกเชลซีมากจนเกินไป ขณะเดียวกันมีบทสัมภาษณ์ของพอลโมซันครับอดีตนักเตะอาร์เซนอลพูดถึงเชลซีเขาบอกว่าตอนนี้เชลซีเป็นทีมที่มั่นคงมากขึ้นคุณรู้จักกันอย่างชัดเจนแล้วว่ามีผู้เล่นคนใดในทีม และถ้าหากเราตัดความผิดพลาดในครึ่งแรกกับนิวคาสเซิลออกไปเนี่ยพวกเขาก็เล่นได้ดี เมื่อเกมที่ผ่านมาพวกเขามีปัญหาด้านเกมรับบ้างแต่พวกเขาก็ทำได้ดีมากในการต่อสู้กับไบรตันแม้แต่ช่วงที่พวกเขาต้องเล่นด้วยผู้เล่น10คน เชลซีและแมนยูไนเต็ดมีเกมรับที่ไม่ค่อยดีนะครับและทั้งสองทีมกำลังพยายามปรับปรุงผมคาดหวังว่าเกมนี้จะเป็นการเล่นที่มีการยิง ประตูกันมากๆแต่อาจจบด้วยสกอร์3-3 ขณะเดียวกันมีรายงานบอกว่าเชลซีทำสถิติมีสัดส่วนนักเตะอายุไม่เกิน 23 ปีนะฮะที่ทำประตูใน Premier League ในซีซั่นนี้เยอะที่สุดโดยมีจำนวนนักเตะอายุเหล่านี้สูงถึง 68% ของจำนวนผู้เล่นทั้งหมดที่ทำได้แจ็คสัน 6 พาวเมอร์ 4 เอนโซกับมูดริก 2 โบรยาโควิลและชูเอเมกาอย่างละ 1 ประตู ขณะเดียวกันมีรายงานจากไซมอนจอห์นสันของ The Athletic ครับบอกว่าติโน ลิฟราเมนโตคือแฟนพันธุ์แท้ของเชลซีเขาเคยได้รางวัลนักเตะอะคาเดมี่ของสโมสรเขาคือแข้งพรสวรรค์ที่จะมีอนาคตที่สดใส แต่เชลซีไม่วางแผนดันเขาขึ้นชุดใหญ่อย่างชัดเจนสุดท้ายตอนนี้เขากำลังมีอนาคตที่ยอดเยี่ยมกับนิวคาสเซิลและมีลุ้นติดทีมชาติไปลุยฟุตบอลยูโรปีหน้า ขณะที่โรมาโน่ยังรายงานบอกว่า ไม่มีการยืนยันว่าโอซิมเฮนใกล้จะต่อสัญญากับนาโปลีหรือยังโดยนาโปลีเองก็ใช้สื่อในการกดดันกระบวนการนี้ทำให้โอกาสในการย้ายทีมช่วงมกราคมไม่น่าจะเป็นไปได้แต่การหลังและย้ายหลังจากจบซีซั่นน่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ นี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะฮะก่อนเกมที่เชลซีจะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้ยังไงฝากลุ้นฝากเชียร์กันด้วยวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ